Standing by. Complete.
Standing by. Complete.
Standing by. Complete.
ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ก็ที่ผมห่างหายไปนั้นก็คนที่บ้านอยู่นะครับ ถ่ายคลิปไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ เราก็จะมารีวิว mod มาสไรเดอร์five นั่นเองนะครับ อ่า นี่ นี่เลยนะครับ mod มาสไรเดอร์five อ่า แปลงร่าง เออ เราต้องกด อันนี้ อันนี้กดยองก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ความสมจริง เราก็ต้องแปลงร่างนะครับ แปลงร่างแบบนี้นะครับ อ่า กดรอบเดียวนะครับรอเหมือนกัน แล้วเราก็จะแปลงร่างเบาเสียงแป๊บนึงนะครับ อ่า ถ้าเราอยากแปลงไวเราก็กดนั่งยองๆครับ แต่ถ้าเรารอเส้นแดงๆขึ้นเราก็กดนั่งยองๆนะครับ อ่า เราก็จะแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์five นั่นเองนะครับแหมพระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับ อ่า กำลังตกเลยนะนะ แล้วมันก็จะฟันดาบได้สวยมากเลยนะครับ เหมือนจริงอยู่แต่ว่า mod Decade สมจริงกว่านะครับ อ่า ถ้าวิ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเดินฟันหรือวิ่งฟันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งให้นะครับ อ่า อ่า มุมมองคนที่หนึ่งถือดาบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดาบเขาทำเหมือนนะฮะ อ่า ฟันไปมันก็จะแรงนะฮะ อ่า ก็ฟันพวกสลามอย่างนี้ก็จะแรงมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะฟันฟันอย่างนี้นะ อ่า มันจริงอยู่นะครับ แต่ดีเคทจะสมจริงกว่าสำหรับผมนะฮะ อ่า นี่มาสไรเดอร์five นั่นเองนะครับ อ่า มันก็ฟันใช้ได้นะฮะ เอาไปเล่นโหมดชีวิตรอดได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหมวดคนที่สามให้นะฮะ อ่า ถ้าตอนคืนนี้มันก็จะสวยมากฮะ ถ้าเราอยากจะกลับร่างก็กดตรงกลางกระบาลนะฮะ กดรอบหนึ่งค้างไว้นะ อ่า ต่อไปก็ไคสะนั่นเองนะ แหมผมรู้จักเพราะว่าแค่ดูเฉยๆนะ ผ่านหูผ่านตาเอง แล้วก็จะแปลงร่างก็ทำเหมือนมาสไรเดอร์five นั่นเองนะฮะ อ่ะ รอมัน อ่า แล้วก็รอให้เส้นเหลืองๆขึ้นมาเพื่อความสมจริง แล้วก็แปลงร่างเลยนะฮะ กดนั่งยองๆนั่นเอง การถือดาบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เรืองแสงสียังสวยเลยนะฮะ อ่า มันก็จะฟันอย่างนี้นะฮะ อ่า ฟันขึ้น ฟัน ฟัน ฟันขึ้นนะฮะ ถ้าวิ่งแล้วก็ฟันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง เขาก็จะถือดาบเฉียงอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าวิ่งปกติอ่ะไม่ถือดาบนะฮะ อ่า สวยมากเลย เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งให้นะฮะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มุมมองคนที่หนึ่ง ก็สมจริงอยู่นะฮะ ฟัน skeleton สองครั้งตายนะฮะ อ่า ซอมบี้ประมาณสามครั้งนะฮะ ตาย creeper สองครั้งตายฮะ โอเค แล้วก็แมงมุม อ่า แมงมุมก็น่าจะสองครั้งตายมั้ง อ่า ใช่จริงด้วย ก็ถ้าวิ่งก็จะเป็นเดินประมาณนี้ ถือดาบก็ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมุมมองคนที่สามให้นะ อ่า แล้วก็จะเป็นมุมมองคนที่สาม ก็การกลับร่างเหมือนเดิมก็ทำเหมือนไฟนะฮะ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะ ผมลืม มันเป็นตัวขาวๆ ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ อ่า ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ผมขอเรียกมันไอ้ขาวไปก่อนนะฮะ เพราะว่าผมดูแค่ตอนเดียว ดูตอนเดียวผมไม่เคยมีแผ่นนะฮะ อ่า ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ ผมก็ไม่เคยดู พี่ผมดูแบบชื่นชอบมากมาเลยเดอร์ไฟ โอเคนะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมก็ชอบอยู่นะฮะ ตัวนี้เท่ดี อ่ะ แปลงร่างเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะแปลงร่างแล้ว ก็กดค้างนะฮะ ไอตัวนี้มันจะพูดเฮชีแปลงร่างนะฮะ ตรงปืนนะฮะ อ่า รอแป๊บนึงนะฮะ อ่า แล้วก็กดนั่งยองนะฮะ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นที่เรียบร้อย มาตัวนี้มันก็จะยิงปืนนั่นเองนะฮะ อ่า เรื่องแสงเหมือนกันนะฮะ ถ้ายิงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ยิงก็ดีอยู่นะฮะ ปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งให้นะฮะ อ่า โอเค แล้วก็จะเป็นมุมมองคนที่หนึ่ง ถ้ายิงไอ้ปืนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ยิง monster ได้ไกลนะฮะ อ่า แต่ถ้าไกลป่านนี้ไม่ มันไม่ได้นะฮะ อ่า มันก็จะยิงแรงนะฮะ อ่า ยิงไกลได้นะฮะ แต่ว่ามัน มัน มันโดนยากนะฮะ อ่า มันก็จะโดนยากนิดนึงนะฮะ นี่ แต่ถ้าไกลวันนี้มันก็ยิงไม่ได้แล้วฮะ อ่า เนี่ยสังเกตมันน่าจะเป็นยิงธนูออกไปนะฮะ เพราะว่ามันมีเสียงธนู ธนูล่องหนนะฮะ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมปรับเป็นมุมมองคนที่สามให้นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ อ่า มันก็จะประมาณนี้นั่นแหละฮะ อ่า โอเค โอเค ก็กลับร่างก็เหมือนเดิมนะฮะ อ่า ก็จะทำแบบนี้นะฮะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ใช่ mod นี้เอาไปเล่นโหมด Survival ก็ได้ หรือไม่คุณก็โหลดจอยเกมมาก็ได้ แล้วคุณก็ เอาไปทำเปิดห้องอย่างนี้นะฮะ อ่า สร้างพวกพื้นที่ให้คนสู้กันก็ได้ โอเค mod mod นี้สนุกไหมสนุกนะฮะ ถ้าคุณเบื่อจากการเล่น Survival ธรรมดาทั่วไปก็เอา mod มาสไรเดอร์ใส่ไปก็ได้นะฮะ มันก็จะสนุกกว่าเดิม อ่า สามก็จะมีแค่สามอันนี้นะฮะ อ่า ให้คุณทำการเข้าลิงก์ใต้คลิปช่องของผมมานะครับ อ่า เราก็จะได้เจอลิงก์โหลด mod นะฮะ อ่า อันนี้ถ้าบางคนก็จะไม่เหมือนกันนะ ของผมมันโหลดให้เอง บางคนก็ต้องกดโหลดตรงนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะฮะ อ่า แป๊บนึงนะ อ่า อันพอเราโหลดแอปมานะฮะ เราก็กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็รอแป๊บเดียวนะ อ่า มันก็จะทำการเข้าแอปมา ถ้ามันมีขึ้นตรงนี้นะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดกากบาทไปนะ โอเค แล้วก็ให้เราหาคำว่าดาวน์โหลดนะ กดตรงเมื่อกี้นะ โอเค แล้วก็เราจะเจอไฟล์ mod นั่นเองนะ เราก็กดตรงนี้ไปเลยนะ แล้วก็ลบไอ้ขามันนี้ออกไปกับจุดนะ ลบแค่นี้พอนะ แล้วกดยอมรับไปนะ แล้วเราก็เลื่อนหาเกม Minecraft นั่นเองนะ อ่า แล้วก็กดยอมรับไปเลยนะ แต่ผมจะไม่กดนะ เพราะว่าผมแตกไฟล์ไปแล้วนะ ผมก็จะเข้าเกมเลยนะฮะ อ่า ให้พอเราเข้าเกมมาเรากด play นะ แต่ถ้าคนที่โหลดเกมมาใหม่ๆก็ลง mod ไม่ได้อย่างนี้ก็ให้ผมก็จะทำคลิปสอนไว้อยู่นะฮะ อ่ะ แล้วพอเสร็จเราก็ทำยังไงก็ได้นะ อ่า ตรงนี้มันก็จะปรับเป็นสองอย่างนะฮะ แบบสร้างแบบครีเอทีฟนะฮะ ประมาณนั้น กับเอาชีวิตรอดนะฮะ ผมก็จะปรับเป็นครีเอทีฟ อันนี้ก็จะมีโหมด hard ก็คือ monster จะเกิดเยอะเป็นพิเศษ อันนี้ normal ก็คือเกิดปานกลางนะฮะ อ่า แล้วก็ easy นะฮะ แล้วก็โหมดที่ monster ไม่เกิดเลยนะฮะ ก็คืออันนี้ easy นะครับ monster ก็จะเกิดน้อย ส่วนอัน ส่วนนี้ก็จะสามารถนี่ได้นะ ผมจะข้ามมาเลยนะ อ่า ให้เรามาทำการเปิดตรงนี้นะฮะ อ่า เปิดให้หมดเลยฮะ ยกเว้นอันบน ให้เราโหลด skin คนอื่นหรือสร้าง skin เองก็ได้นะ วาด skin นะฮะ แบบผมนะ เราก็ใจนี่ จะเปิดตรงนี้ก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะฮะ แต่ผมจะไม่เปิด อ่า เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะ แล้วให้เรามาทำการหา mod ตรงนี้นะ อันนี้ผมลงไปแล้วมันก็เลยอยู่ล่างสุดนะ ของคนที่ยังเพิ่งลงก็จะอยู่บนสุด ให้เราทำการเลื่อนหา mod นะ แล้วก็จะเจอ mod มาสไรเดอร์five นะ อ่า แล้วให้เราทำการกดไปนะเมื่อกี้ และให้เราไปเช็คตรงนี้ถ้ามันขึ้นตรงนี้ก็โอเคนะ แต่มันไม่ขึ้นก็ให้เรากดใหม่ แล้วก็จะกด play ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปนะ โอเค พอเราสร้างโลกมาแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดสามจุดตรงนี้ไปนะฮะ แล้วเราก็จะเจอสามอันนี้นะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะจบคลิปเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ See you again แปลงร่างโชว์กัน เป็นคาเมนไรเดอร์ไฟ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ See you again.